คลิปนี้ของโอปอนะคะ จะมารีวิวการเข้ายุโรปนะคะ ในช่วงโควิด แล้ว พี ซี อาร์ test ที่นี่ที่สนามบินนะคะ ไวมาก ไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ ก็ได้ผลแล้ว
คนเยอะมาก ตอนนี้ก็คือเช็คอินเข้ามาแล้ว ช่วงโควิดก็เผื่อเวลามาสนามบินนิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะคะ คนเยอะมาก มากแบบมากๆที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูคนนะคะ วันนี้จะเดินทางด้วยสายการบิน Emirates นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นะคะโอปอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของโอปอนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเช็คอินเข้ามาแล้ว ช่วงโควิดก็เผื่อเวลามาสนามบินนิดนึงนะคะ เผื่อมีปัญหานู่นนี่นั่นจะเช็คอินช้ากว่าเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ Emirates Lounge ก็ปิดไม่ได้ให้บริการนะคะ ตอนนี้มาใช้ เดี๋ยวจะต้องไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวรีวิวเครื่องบินให้ดู Good morning ค่ะ ถึงดูไบแล้ว บินมาครึ่งทางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ใน First Class Lounge นะคะ มาถึงตั้งแต่เช้าเลย ทำ breakfast ไปแล้ว แล้วก็ไปงีบมาแล้ว บินจากไทยมาดูไบ หก ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ แล้วก็บินจากดูไบไปมิลานอีก หก ชั่วโมง สามสิบห้า นาที เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าเดินทางจากกรุงเทพไปมิลานเป็นยังไงบ้าง ต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวถึงที่โน่นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ของโอปอนะคะ จะมารีวิวการเข้ายุโรปนะคะ ในช่วงโควิดว่ายากง่ายแค่ไหนต้องใช้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ วีซ่าค่ะ เราต้องมีวีซ่า เราต้องมีเชงเก้นวีซ่าเพื่อที่จะเข้ายุโรปนะคะ แล้วก็อันดับสองนะคะ ที่ต้องใช้ก็คือ ฟอร์มการเข้าประเทศยุโรปนะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะคะ สามนะคะ ผลตรวจ พี ซี อาร์ test ผลตรวจโควิด สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางนะคะ จริงๆโอปอเตรียมแค่นี้เลย คือใครที่จะไปสนามบินนะคะ ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึง เพราะว่าคือเขาต้องดูเอกสาร ต้องเช็ควีซ่าเรา อย่างโอปอขนาดนั่ง first class นะคะ เขาต้องโทรมาเช็ควีซ่าว่าเราวีซ่าเราหมดอายุไหม ใช้ได้ไหม เข้าประเทศได้ไหม ก็คือต้องนั่งรออะค่ะ คือแบบเขาโทรมาที่ ไม่แน่ใจว่าโทรที่ดูไบหรือว่าโทรมาที่นี่ แล้วก็เขาให้ปอ book โควิด test ที่เวลาลงเครื่องที่มิลานนะคะ พอลงเครื่องปุ๊บ walk in แล้วเขาจะมีเคาน์เตอร์ข้างหน้าเลยค่ะ ก็คือเดินไปตรวจ แล้ว พี ซี อาร์ test ที่นี่ที่สนามบินนะคะ ไวมาก ไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ ก็ได้ผลแล้ว แล้วก็ออกมาเลย แล้วก็ผ่าน immigration มานะคะ immigration ก็ไม่ได้ดูเอกสารอะไรเลย เอกสารที่เราเตรียมมาค่ะ ผลตรวจ พี ซี อาร์ test สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่าแบบฟอร์มการเข้ายุโรป เขาไม่ได้ดูอะไรเลยค่ะ แล้วก็ทริปนี้นะคะ โอปอจะพาเที่ยวยุโรปนะคะ ก็คือจะไปรอบๆเลย คือพาทุกคนดูว่าช่วงโควิดคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไง ก็มาเริ่มต้นที่ซาร์ดิเนียค่ะ เป็นเมืองที่นำเสนอมาก คือโอปอชอบที่นี่มาก แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จักเมืองนี้นะคะ ว่ามันสวยงามแค่ไหน คลิปต่อไปโอปอจะเป็นคลิปที่โชว์เมืองนี้นะคะ ซาร์ดิเนีย เดี๋ยวรอมาลองดูค่ะว่าจะเป็นยังไง คลิปแรกของโอปอยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปต่อไปนะคะ ซาร์ดิเนีย ยังไงฝากตามผลงานด้วยนะคะ